สวัสดีพี่น้อง <laughs> มื้อนี้มาเปลี่ยนไอ้หม่องนอนแล้วพ่อใหญ่ กินข้าวโรงแรมห้าดาว <laughs> ห้องนอน ห้องพิเศษ ห้องละ 5,600 ว่ะพ่อ <laughs> แซ่บบ่ แซ่บอยู่บ่ เอาใส่ติล่ะ ซีอิ๊วขาวอะ เอานี่กระดาษทิชชู่ พี่น้องเอ้ย
ตามตู้มันไม่มี
ไม่ มันมีอยู่ที่นี่ค่ะ
กระดาษ
เอ้ย มันมีกระดาษอยู่ตรงริมเนี่ย
กระดาษเช็ดตัว
ไม่ใช่ นี่กระดาษเช็ดมือ แต่เราหากระดาษไม่เจอ
ไม่มี ข้างล่าง
นี่แก้ว พี่น้อง มื้อนี้พ่อใหญ่ลาวนอนห้องพิเศษ <laughs> บ่มี ไม่ใช่ มันเช็ดมืออะ มันไม่เอากระดาษมาให้เราเลยเหรอ เพิ่งเช็คอินเข้ามาพี่น้อง เอ้ย เพิ่งอันเฮ็ดเรื่องมานอน เดี๋ยวค่อยถามเขา กินไปก่อน กินไปก่อนแล้วกัน พ่อใหญ่ลาวพอดีมา อันนี้พี่น้องมา อันนี้แผล พอดีแผลอยู่ขาพ่อใหญ่เพิ่นอันนี้นะจ๊ะ ก็เลยก็ต้องใส่ฆ่าเชื้อแบบเข้าสายเส้นเลือดบ่ สายน้ำเกลือบ่พี่น้อง เพราะว่ามันอักเสบ จะเส้นให้บ่อันนี้ ก็เลยหมอก็เลยว่าสิเบิ่งอาการ แล้วก็ฆ่าเชื้อ แซ่บบ่พ่อ ซื่อๆ
เอาน้ำที่เรา
จะเอาน้ำขวดไหน ขวดเก่าหรือ
เออ ขวดเก่า ขวดใหม่ขวดเก่าคิดตังค์
ไอ้คิดหมดแหละ หรือจะให้ไปให้จับ <laughs> คิดฮอดลูกชายอยู่อะ <laughs> เดี๋ยวน่าสะพินจะกลับเข้าไปบ้านพี่น้อง เดี๋ยวไปอาบน้ำแล้วจึงสิมาอยู่เป็นหมู่พ่อใหญ่ แล้วก็จะให้น้องบางแป้งแหละอยู่ อันเฝ้าเป็ดเฝ้าห่านท่ากัน
ไม่ต้องมา
เนี่ยลองซดน้ำซุปเขาดูดิ เอาน้ำสมุนไพรอ่ะ กินน้ำสมุนไพรลองดู เขาบอกน้ำสมุนไพรอะไรไม่รู้
บลูเบอร์รี่
เออ บลูเบอร์รี่ป่ะ ลองเบิ่ง ถ้าบ่คือก็บ่ต้องกิน กินไปก่อน อันนี้เฮาอยู่ชั้น 11 พี่น้อง อยู่โรงพยาบาลพญาไท รักษาแผลติดเชื้อให้มันหายพี่น้อง เพราะว่าพ่อใหญ่ลาว อันนี้มัน นี่แหละ ถ้าเฮาเป็นแผลเป็นหยังมันก็สิ อันนี้ก็เลยมาแอดมิดโรงพยาบาลจ้ะ แซ่บปะ แซ่บปะ <laughs> กินเหล้าวะ ยังไงกินเหล้าวะ
กิน
ฮะ มันเป็นจังไหน
อาหารโรงพยาบาลไม่มีอะไรอร่อยหรอก
เออ นอนพักเยอะๆ แต่ว่าแผลไม่ปวดแล้วใช่ไหม แผลมันอยู่อันเท้าพี่น้อง พ่อใหญ่เป็นแผล เพราะว่าพ่อใหญ่เลาเป็นเบาหวานนะพี่น้อง แล้วก็เลยเป็นแผล ทีนี้มันอาจจะเกิดการอักเสบ ก็เลยปวดมาหาหมอ หมอก็เลยมาเบิ่งให้ ก็เลยว่ามันอักเสบมันแบบนิดนึง รุนแรงอยู่พี่น้อง ก็เลยว่าให้ฆ่าเชื้อแบบเข้าสาย เข้าเส้นเลือดบ่ เพิ่นว่าเนาะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นก็มาก่อนหน้านั้น 2 มื้อแล้วพ่อเนาะ 2 มื้อเพิ่นก็ให้กินยาแก้อักเสบแก้หยังเนาะ มันอาจจะบ่อันนี้ปานใด หมอก็เลยให้แอดมิด ให้นอนโรงพยาบาล ให้มากินข้าวต้มโรงพยาบาลสักมื้อ <laughs> มันไม่ได้เรื่องเลยเหรอ เดี๋ยวให้เขาเก็บไปเลย มันน้ำอะไรอะ เขาบอกสมุนไพรเลย เนี่ยพี่น้องนี่บลูเบอร์รี่ป่ะ
บลูเบอร์รี่
นี่อาหารของโรงพยาบาลพี่น้อง จ้ะ กะเป็นไงพี่ยังสู้ๆ อันนี้เบิ่งคนเก่งเนี่ยนี่ คนเก่ง คนเก่ง <laughs> อ่ะ พี่น้อง ถ่ายให้เบิ่งว่า <laughs> วันนี้คนเก่ง คนเลี้ยงไก่บ่ไหวมื้อนี้ <laughs> มานอนสักคืน หมอบอกว่าเสียนี่ เพราะว่าแผลมันอันนี้พี่น้อง ก็เลยว่าให้รักษาให้มันเจ็บใช่ไหม เดี๋ยวแต่ก็หมอก็คงจะเอายามาให้พี่น้อง มาฆ่าเชื้อออก เป็นกำลังใจให้กันนะพี่น้องเนาะ สาวพินบ่ได้อัดคลิปโดนแล้ว <laughs> มื้อนี้ก็เลยอัดลงมาถ่ายแล้วเบิ่งว่านี่ล่ะ ข่อยพาเจ้ามาโรงพยาบาลนี่ ตอนนั้นอยู่พญาไทพี่น้อง โรงพยาบาลพญาไท ใกล้ๆ บ้านเฮานี่ล่ะจ้า บ่หยังดอก เดี๋ยวก็หายพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กันสู้ๆ เนาะ สาวพินก็มื้อนี้ว่าสิขึ้นไปฟาร์มไปยโส พอหยุดหลายมื้อ ก็เลยบ่ได้ขึ้นไป พอดีหมอให้พ่อใหญ่ลาวแอดมิดซะว่าซั่นบ่ รักษาแผลให้มันอันนี้ก่อน บ่อยากให้มันติดเชื้อไปไกลหลายกว่านี้นะพี่น้อง จ้ะ นั่นล่ะ กะจั่งสิขึ้นไปบ้านล่ะพี่น้อง เดี๋ยวจั่งว่ากัน อ่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กัน ขอบคุณหลายที่รับชมกันจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ